แถบ1,500ด้วยเรือพิฆาตแล้วก็ไปแถบ2,100ด้วยเรือลาดตระเวนโอ้โห เป็นภารกิจที่ผมไม่ค่อยชอบเลยนะไอ้พวกแพแถบไปเนี่ย เดี๋ยวเราเอาฮารุโกโมะไปแล้วกัน ลำนี้แหละคือป้อมปืนเยอะ reload ไวแล้วก็มีควันให้เราแบบได้ยิงด้วยกระสุนย้อยอีกต่างหาก ผมว่าเหมาะนะลำเนี้ยเหมาะที่จะทำ quest นี้ที่สุดแล้วส่วนเรือลาดตระเวนนี่ก็คงจะเป็นพวกลำไหนที่ reload กระสุนไวๆอย่างพวกมิโนทอร์อย่างเงี้ยก็ได้นะ วูเตอร์ที่เราเล่นคลิปที่แล้วก็ได้เหมือนกัน งั้นตอนแรกเราเล่นเรือพิฆาตก่อนแล้วกัน ตา2ตา3ค่อยไปเล่นลาดตระเวนแล้วกันนะโอเคไปเราลุย let's go วันนี้ quest ต้องเสร็จ โอ้ไม่เจอเรือบรรทุกเครื่องบินว่ะ เอาจริงดิ <laughs> ยังกระถูกหวยแบบเนี้ย เดี๋ยวเราเล่นตรงกลางแล้วกันนะเพราะดูแล้วเพื่อนทางนู้นเขาก็มีเล่นแล้ว โอ้โหตัวซับกูไปหมดเลย เยี่ยมแล้วอย่างงี้กูจะกล้าเข้า cap ไหมเนี่ย อยากใครเข้า cap วะ ไม่ใช่ชิมะเมื่อกี้มันโตฮอลแลนด์อะ โอ้เป็นฮอลแลนด์จริงด้วย นี่ไงล่ะมา ใส่กันให้มันรู้แล้วรู้โลด โอ้เขาไม่ยิงว่ะ มันเป็นเรื่องปกติแล้วที่เขาจะไม่ยิงผมเนี่ย เมื่อกี้ฝาโตไฟใครฮะฮะ <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว กวนตริงแค่นั้นพอแล้วเดี๋ยวเขาก็ฝ่าตอมาอีกรอบหนึ่งครับแล้วตอเขาเร็วด้วยนะ เป็นชิฟเฟ่นเราก็เถื่อน เดี๋ยวผมไปช่วยตรงนู้นก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ปล่อยฮอลแลนด์ไปก่อน ปล่อยให้มันเลิงล่าไปก่อนเพราะ ดูจากทรงแล้วเขาไม่อยากจะสู้กับเราอะ ถ้าเราไปเก็บเอฟเชอร์แมนได้นี่ก็สบาย โอ้โหบวกจริงคนนี้อันนี้เขาเรียกว่าคนจริง แต่จะรอดกลับมาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ ถ้ารอดกลับมาได้ก็ดีอ่ะ โอเคสวยจม ตรงนี้มีมอสควาเข้าแล้ว เอาไงวะเนี่ย ไอ้นี่มีเรดิโอนี่ก็แหมสาโตมาแม่นเหลือเกินนะ อุ้ยถูก spot อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ นี่ไง ขยันสาใช่ไหม <laughs> มาผมจะเอาให้จมเลยตาเนี่ย ฮะ ยังไงเราก็ต้องสแปมกระสุนอยู่แล้ว ไม่ยิงเหรอ โอ้เขาไม่ยิงจริงครับ ก็ยอมโดนยิงอ่ะ ยิงสักที จะตายแล้วไม่ยิงสักทีอ่ะเราอ่ะ ไม่ติดไฟเลยเว้ย ไม่ผมจะเอาจมเลย เราจะปล่อยให้เขาหนีรอด แล้วก็ค่อยเปิดควันแล้วก็หลบสลาวาก็ได้ถ้าเก็บเรือไปฆ่าก็ได้ก็โอ้โหสบายครับเขาจมไปแล้วหนึ่งลำเนี่ยจมไปเลยอีกลำหนึ่งอ่ะ เพราะงั้นเอาให้จม โอ้สลาวามันอยู่นี่ เดี๋ยวขอเล่นก่อน วิ่ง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  มาแล้วต่อ เอากันหน่อยเพื่อน เออเปิดควันเถอะ มีตัวใหญ่อยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย ตัวไปโดนไหม ไม่จะถอยหรือเปล่าวะ ไม่รู้ฝ่าไปแล้วอะ <laughs> โดนไม่โดนก็อีกเรื่องหนึ่ง โอ้แต่เหมือนจะเดินหน้าต่อ ปแปมครับทีเนี้ย เร็ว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 โอ้โหหันให้มันไวกว่านี้หน่อย โอเคสแปมยาวๆตัวไปโดนชุดแรกอะไม่โดนแล้ว แต่ชุดสองก็ ไม่รู้ว่ะ แล้วถ้าเข้าหันหน้าเข้าก็ไม่โดนอะ ชุดสองโดนไหมเนี่ยไอ้เชี่ยทันปะวะ โอ้ไม่น่าทันว่ะผมก็ไม่ได้เล็งเผื่อเขาเยอะขนาดนั้นน่ะ ปล่อยโดนสักลูก สักลูกเธอโอ้โหไม่โดนแล้ว <laughs> หมดสิทธิ์ เดาใจยากมากเลย ตอนนี้เรายิงไป กี่ร้อยนัดแล้ววะเนี่ย200กว่านัดแล้วโอเค อยู่นั้นขอ400อ่ะ อย่าเพิ่งรีบจมแล้วกัน <laughs> ยังไม่อยากให้รีบจมอ่ะ ผมอยากสแปมกระสุนใส่เขาเรื่อยๆนะเดินหน้าดีกว่าวะเขาไม่สนใจผมแล้ว แต่เราไล่ยิงเขาแบบ ตามกระสุนไปเรื่อยๆเลย เป็นชิฟเฟ่นเล่นเถื่อนจริงครับปล่อยตัวไปโดนเรือดำน้ำด้วยนะเอาดี เฮ้ย อะไรจะโหดเบอร์นั้นวะ ผมไม่เคยเห็นประจันบานปล่อยตอร์ปิโดโดนเรือดำน้ำเลยด้วย อันนี้แบบสุดจริงอ่ะ มายิงมา ยิงมาเลย เออนั่นแหละ <laughs> เล่นกันหน่อย เออหลบไปอุ้ยตอร์ปิโดใครเนี่ย คุณโอ้โห แย่งผมฟาร์มอ่ะ มาหาละมือก็ได้วะตรงนู้นมีทันเดอร์เลอร์เอ้ยมี GK เลือดเยอะ โอ้เรือดำน้ำแตกครับ แตกไหม เอาเรียบร้อย จะเหลือเลยพี่ แล้วผมจะทำไงกับโยดาเดี๋ยวว่าจะไปยิงสู้เขาก็ไม่ได้นะ ปืนเขาก็เถื่อนเหมือนกันเอาไปนว่าแค่ spot ไปดูก่อนแล้วกันนะ อย่างหนึ่งเราก็ยังมีตอร์ปิโดอยู่ คืออยากไปสแปมใส่ GK เว้ย ใจตอนนี้ที่อยากทำอ่ะ ผมจะยิงเลยดีไหมวะ แต่มันไม่มีใครเป็นตัวล่อเลยว่าตอนนี้ต้องหาตัวล่อให้ได้ก่อน เออสวย โอ้โหโอ้โหจมกันละนาว <laughs> เอาไงดีวะจะจบเกมแล้วอ่ะ ยิงเถอะ ไม่ต้องสนแล้วยิงเลย ไม่ต้องเอาจมหรอก เอาแค่แบบกระสุนโดนพอแล้ว เออนั่นแหละ จัดไป ดี โอเคอย่างน้อยมีคน spot อยู่ครับ สแปมยาวๆ เฮ้ยไม่แน่อาจจะได้ kill ก็ได้นะ เข้าไปแล้วอ่ะเราต้องเดินหน้าต่อแล้ว อย่าพึ่งรอด้วย เออจมโอ้โหจบ ได้ถึง400นัดไหมวะเนี่ย โอเค419นัดทำ damage มาแสนกว่าจมไป1ลำ อย่างน้อยก็ได้ตามเป้านะ400แต่ตอนหน้าเราสลับไปลาดตระเวนแล้วกันนะ โอ้โห แบบมีแต่ตัวเต็งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ มีแต่ตัวที่แบบยิงเราปุ๊บเจ็บอ่ะเวเนเซียอย่างเงี้ยสตาลินมดควาเดโมอย่างเงี้ยโอ้โหฟลาวาอย่างเงี้ย <laughs> จมแน่นอนแล้วผมประสบการณ์กับเรือลำนี้ผมน้อยมากเลยนะ แต่เราก็ต้องทำ quest ให้ได้อย่างน้อยนะขอสักประมาณ400นัดจะถึงไหมวะ คือถ้ามีให้ยิงมันก็ถึงเนี่ย เวเนเซียยามาโตะไปทางนู้นแล้วอ่ะ งั้นทางนี้ก็น่าจะเป็นเดมอยสตาลินอะไรพวกเนี้ยไม่ก็จีหนานจีหนานนะเขาไม่เล่นตรงกลางอยู่แล้วเว้ย เพราะว่าเรือเขาก็สไตล์คล้ายๆกับผมไม่แหละ เบอร์กานออยู่นู่น 1 2 3 4เรือบรรทุกเครื่องบิน ที่คาดลำเดียวเลยเนี่ยเป็นชิมะ ฝั่งเราเป็นแวมไพร์ spawn ทางนี้โอเคดี เดี๋ยวโอ้โหเชี่ยสองแฝบ สองแฝบเลยสองลำเนี่ยกระสุนพุ่งไวเจาะดีปืนแม่น ถ้าเขาเจอผมนะเขาจะต้องยิงผมก่อนคนแรกอะ ไอ้ใจอยากยิงแต่กลัวยิงไปแล้วโดน spot อะตอนเนี้ย ทางนู้นไม่น่ามีแต่เรือพิฆาตเขายังไม่เห็นไม่รู้ว่าเรือพิฆาตเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ ถ้าเขาอยู่แถวนี้แล้วถูกดันมานะผมเล่นแถวนี้ไม่ได้เลย คือแบบเสียทำเลตรงนี้ไปเรียบร้อยอะ โอเคมุมนี้แหละพอยิงได้อยู่ จัดไป ไม่งั้นก็ไม่มีที่แล้วพี่เอ้ย หาย เดี๋ยวรอฟีวีก่อนรอ นายจะต้องไป spot ใช่ไหม แทบจะไม่มีมุมแล้วอ่ะ ผมยิงเท่าที่ผมยิงได้แล้วกันนะ โดนไหม โอเคโดนอยู่โดนอยู่ ยิงต่อยิงต่อยาวเลย โอ้นัดละพันครับ damage น่ารักกุ้มกิ่มลำเนี้ย สุดระยะแล้วแหละ ไปไปไหนก็ไป <laughs> เนี่ยทำได้แค่เนี้ย ย้ายย้ายย้ายต้องย้ายที่ ถ้าเราอยู่ที่เดิมเราไม่มีทางได้กินแน่นอนครับ โอ้ตรงนี้ยามาโตะแต่เขาดันแน่นอนใช่ไหม ถ้าดันเราต้องเตรียมทางหนีทีไล่ด้วยไหมวะเนี่ย โอ้เดมอยเข้า เดี๋ยวขอดูทางนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเสียวด้านข้างเว้ย อันนี้ยิงได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ มามุมนี้แหละ มุมนี้แหละกำลังดีเลย ยิงเบอร์กานอได้ใช่ไหมโอ้โหโคตรตะละไก่พี่เอ้ย แต่ละลำ ที่เราจะยิงเนี่ยมันไกลอะไรขนาดนั้นวะ เกินไปอ่ะ อย่าเถอะขอร้องเถอะ ไปเอาลำอื่นเถอะให้กูได้ทำมาหากินหน่อย เนี่ย Conqueror อย่างเงี้ย โอ้โหจี้หนานมา เออตาย เปิดเรดาร์ก็ไม่แคร์แล้วตอนเนี้ย ต้องยิงแล้วอ่ะ ผมไม่รู้ผมจะโดนสวนหรือเปล่านะ แต่โดนก็ไม่สนแล้ว <laughs> จังหวะเนี้ย มันต้องยิงแล้วอ่ะ
Nope.
โอ้ยหาย เรือบรรทุกเครื่องบินก็จม ยิงต่อ เพื่อนโทนุกำลังบวกกันเลย
Nope.
หายอีกเยี่ยม ตัวนี้มี Conqueror โอ้มีการเปิดใช้เรดาร์ ไม่รู้ใครเปิดนะอาจจะเป็นจีนานมั้ง เนี่ยมุมเนี่ย ปาดมันซะเลย <laughs> ไม่รู้อาการไว้ก่อนอะ หามายิงยามาโตะดีกว่าวะ มันไม่มีลำอื่นแล้วอะ ถ้ายามาโตะเข้าสวนเข้ามาในควันแล้วเราตายนี่ผมก็ไม่แปลกใจเลยเว้ยทุกวันเนี่ย ก็มีแต่คนแบบโคตรเก่งอะ
Nope.
เออโอเคโอ้โหเดี๋ยว เชี่ยไม่มีคน spot แล้ว เดมอย ทำไงดี ผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ
Nope.
แต่ตอนนี้เราต้องหนีจากยามาโตะก่อน ยามาโตะโบกานอที่อยู่ทางซ้ายมือเราเนี่ยถ้าเขาเจอนะโอ้ยไม่อยากจะคิด ผมเห็นลางสังหรณ์เนี่ยเดมอยก็เตรียมเพ่นแล้วใช่ไหมเพื่อน ถ้าจีนานเปิดเรดาร์นะ <laughs> มึงกับกูเตรียมขิดกันได้เลยเหรอมึงเอ้ยนี่ไงล่ะพูดไม่ทันขาดคำ โอ้เดี๋ยวอย่ามาชนเกาะไม่ได้ โอ้โหไปก่อน เออมุมนี้แหละ ยิงก่อน จอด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  ลูกผมโอ้โหนั่นไงนั่นไงมาแล้ว เพื่อนมึงมาแล้วไหมล่ะ โอ้ จะตายเอาให้ได้อะลำเนี้ย วิ่งไวชิป โอโนไม่มีคนเห็นนะ เออจม โอ้ เดมอยไปใส่กับจีนาแล้ว ชิป ใครยิงมาวะเบอร์กโนเหรอ ตายเลยปะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ เอาไงกับสตาลินวะ ยามาโตะอยู่ข้างหน้าผมอ่ะ โอ้ เหี้ยกระสุนใคร โอ้ยเบอร์กโน
Nope.
ยามาโตะอยู่ไหนแล้ววะ <laughs> หลอน เนี่ยโบกนอเข้าไป cap แล้ว ไอ้นี่มันจะมาทางไหนวะเนี่ยมันเดาทางไม่ถูกเลย เวเนเซียมาอยู่หน้าผมอีก โอ้ยอยากจะกรีด ยามาโตะอยู่ข้างหน้าแล้วด้วยโอ้โห กูบอกลูกเรือแบบ พาพนักกิจรอเลย มาไหม อย่าเด้ออย่าเด้อ กูมีตัวไปโดเด้อ อย่าเด้ออย่าล้อมจับกูแบบนี้ไม่เอา โอ้เวเนเซียเข้า เล็งรอ จัดไป เออเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมโอ้โหสตาลินอยู่หลังเราครับ ตัวไปโดคุณไม่พร้อมด้วยอ่ะ ป้อมหลัง ตายแล้วปะเนี่ยกูเนี่ยโอ้ ยังอยู่ ยังอยู่คุณผมยังอยู่ คุณผมยังไม่ตายคุณ ผมยังอยู่เว้ย นี่จะมาตกไปไหนแล้ว โผล่มาไปไปดีกว่าวะ ยิงมันซะเลย เอา อย่ามาตกมันไปแล้วไม่ต้องกลัว เออ เอาไม่จม แพ้ชนะช่างมัน เดินหน้าดีกว่าวะ เสียงสตาลินยิงตูดมากเลยตอนเนี้ย โอ้ยอย่ามาตกอยู่หน้าผมเลย เออตัวไปโดมันดิ อู้ชิเดี๋ยวกูต้องหลบตัวไปโดด้วยอีเชี่ยเอ้ย เออได้สวย โอ้น้ำตาจะไหล เหลือ40 กว่าวิ เดี๋ยวมันโตถอยไปไม่เอา เฮ้ยอย่างน้อยผมก็รอดว่ะ เออขอยิงหน่อยจะจบเกมแล้วอย่ามาโตะ มายิงกัน <laughs> โคตรตึงอะเกมเนี่ยบอกเลยเว้ย แบบกูโดนล้อมจนไม่รู้จะล้อมยังไงแล้วอะ เฮ้ยชนะ มันแคปไม่ทัน <laughs> โอ้ยังดียังดีเอาชีวิตรอดมาได้นี่ก็บุญแบบโคตรบุญหัวแล้วนะ ทำ damage ไป140,000ได้เงินมา200,000ยิงไป300นัดเออโอเคอันนี้ได้ ดีนะอีกนิดเดียวเขาจะ cap ได้อะ ไม่งั้นก็แพ้ไปเรียบร้อยแล้ว ตาสุดท้าย ผมเล่นลำนี้ดีกว่านะ แล้วดู skill point ซะก่อน <laughs> skill point โคตรน่าเกลียดอะ เดี๋ยวเพิ่มให้ เอานี่เลยกันนะ800อ่ะ เพิ่มนี้ให้ด้วยไหนๆก็มีเยอะอยู่แล้ว ตามนั่นแหละไปลุย ซึกิชิมะ ตั้งแต่ได้มานะผมเล่นมันไปแค่ครั้งเดียวไอตอนที่แบบเล่นแล้วไม่ใส่ฝนเฟิร์มอะ อันนั้นแหละครั้งเดียวเลย โอ้ชิมะ2ลำเลยนะ แต่มีเรือดำน้ำด้วย มีเรือป่วนเรือดาวอะไรอีกเพียบมีทันเดอร์สายเผาอีก2ลำ ก็ยิงใครได้ก็ยิงแล้วกันไปไม่ได้ก็อยากจะเก็บคอนเด้ก่อนนะ นี่เขายังไม่แก้อันนี้สักทีเลยเหรอว่าไอ้ division ฝั่งเราแล้วมันโผล่ขึ้นมาเนี่ย แก้สักทีเถอะ ผมเห็นแล้วผมรำคาญลูกตามาก เดี๋ยวมาโตไปทางนู้นอ้าว ทันเดอร์ กดวายยิงเลยไหม อุ้ยเดี๋ยว ปลดเครื่องบินมาดิเนี่ยไอ้เชี่ยกูจะยิง ถ้ายิงจมได้นะคือแบบโอ้โหผมหล่อเลยอ่ะ ผมแบบผมยืนดึงหน้าเลย <laughs> เอาเลยเอาทันเดอร์เลยเอา อ้าวเจอแล้วโอ้โหแต่ไม่ทันแล้วกูยิงไปแล้ว รอโหลดแล้วกัน อยากจะยิงมากเลยอะ แต่เขาไกลแบบไกลจัดๆโอเค2นัด 12,000โอ้ยเอาชิมาให้จมเด้อ เอาชิมาให้จมเด้อ ตอร์ปิโดมันเจ็บปวดมากอะ โอ้เดี๋ยวเอฟเชแมนกู <laughs> ล่อปะดิอ่ะ ผมต้องยิงทันเดอร์เลอร์ว่ะ ทันเดอร์เลอร์ไปไกลมากเลย รถ โอ้ย หายพอดี วัดมาแล้วไอเรือสาย มะเร็งลำไส้เนี่ย อุ้ยโดน3นัดครับ โอเคสวยอยู่ โอ้ผมสงสารมิโนทอร์ ดูอย่างมิโนทอร์ที่เราเล่นตาที่แล้วดิ แทบจะสะบักสะบอมอ่ะ เป็นใครใครก็เล็งครับ ถอยไหมเนี่ย พุ่งเหมือนถอยเลยอ่ะ แต่ก็น่าจะหยุดแล้วไหมเอ้าไม่หยุดว่ะกูยังถอยมาอยู่ เฮ้ยคุณ โอ้โห ปืนสุดติ่ง กระดิ่งสุดแมวจริงๆแล้วตัวนี้มีเรือดำน้ำด้วย ใช่ไหม เราโหลดเสร็จเรายิงอย่างเดียว ลำเนี้ย โอ้เลี้ยว ตายมอนทาน่าคุณ โอ้เต็มแผง ทิป ถ้าใครจะเห็นเรือดำน้ำวะเนี่ยเรือไปฆ่าไปอยู่นู้นกันหมดแล้ว อยู่นี่ เมื่อกี้มึงเย็ดใส่ใครฮะ ฮะ เอาหนักๆเอาหนักๆโอ้โหเรือดำน้ำนี่แบบมาลูกซองใส่มิโนโทอ่ะ นี่ทำเป็นเย็ดอีกรอบหนึ่ง โดนไหม1 2โอ้โดนแค่2ลูกชิบหายละ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอฟเชแมน อยู่ไหนแล้ววะ เราต้องฝ่าไว้ก่อนอะไม่รู้ดิ กันเหนียวไว้ก่อน วันนี้ทันเดอร์เลอร์มาอู้หาย ไม่โดนด้วย ยิงทันเดอร์เลอร์นี่แหละ ต้องให้เอฟเชอร์แมนมาหาน่ะ โอเค 21,000 เจ็บๆไป ตอนนี้เดาว่าเขาน่าจะเล็งยามาโตะไม่ก็เล็งผมอะไม่คนใดก็คนหนึ่งอะ สาดไปโดนไหมเพื่อน โอ้โหติดไฟต่างหาก ผมอาจจะถูกลูกซองเขาก็ได้นะ แล้วเขาก็จะมาเยียดใส่เรา <laughs> ผมว่ามันประสาทเลย
Nope.
อ้าวเจอแล้วเรือน้ำอยู่นี่ ทิ้งเลย2 ชุด โอ้โหเลี้ยวเข้าเยี่ยมมากกูนึกว่าจะเลี้ยวออก ช่วยกันหย่อนช่วยกันหย่อน3 2 1ระเบิดตูม อีกหนึ่งลูก ตูมโอ้80เยี่ยมมากเยียดไหมล่ะ เยียดสิ
Nope.
ถึงเวลาต้องเอาทันเดอร์เลอร์แล้ว ป้อมป้อมป้อมหันหน่อยป้อมเร็ว เรา <laughs> ต้องช่วยเอฟเชอร์แมนเอฟเชอร์แมนอุตส่าห์มาช่วยเราเลย ถ้าปล่อยเอฟเชอร์แมนตายนะผมจะลบเกมนี้ทิ้งเลย ยิงสาระ ไหนไหนโผล่มา โผล่มา เอามาอัดกันหน่อย 8,000อะไรดีฮิวก่อน ลด เดี๋ยว spot ให้เอฟเชอร์แมน มึงยิงเลยมึงสแปมเลย เดี๋ยว spot ให้เอง ยิงมันป้อมปืนนี่แหละครับ เอาจุกจุกขอจุกจุก ลากเข้าไปนั่นแหละ อย่าเพิ่งตายนะ คุยกันก่อน ก็ได้ลูก HE โอ้โหระยะนี้ยัง HE แล้วเป็นผมนะผมยัด AP ใส่แก้มตัวเองนะ แล้วก็จะจมนอน โดดเร็ว อัดป้อมปืนนี่แหละ จมเลยได้ไหมดีมาก มาลำต่อไปยามาโตะเดี๋ยวคนที่เอาไว้ทีหลัง <laughs> เอาไว้ก่อนไว้ก่อน ส่วนทางนู้น โอ้ชิมะเล่นโคตรโคตรโหดอ่ะผมบอกเลย ชิมะแบบเห็นจังหวะแล้วก็หลุดเดี่ยวครับหลุดเดี่ยวแล้วก็เข้าไปยิงประตูอะไรเงี้ยไม่ใช่ละ
Nope.
ขอโทษขอโทษอิน ช่วงนี้อินกับบอลซีเกมจัดๆมาเลยยามาโตะ เล็งมันปืนเนี่ยเลย แต่เสียคนเด้ที่มันมาอยู่เนี่ยโอ้โหยิงกูติดไฟอีกไอ้สอง เท่าไหร่วะ 16,000 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คุณ reload 7 6 5 4 3 2 1เร็ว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  มันจะไปแล้ว จมปรบมือ เออโหระดับนี้ไม่จมไม่รู้จะว่าไงแล้ว มาคนเด้ อย่ายุ่งกับเอฟเชอร์แมนผมรักคุณมากเอฟเชอร์แมนจุ๊บๆเลยอ่ะ ที่แบบมาปราบเรือดำน้ำให้พวกเราชาวประจันบานอย่างเงี้ย มาเลย โอ้ฮิวก่อนโอ้ยกดผิด <laughs> กูไปกดวายด้วย ปุ่มมันใกล้กันอ่ะขอโทษ โอเค ต้องปะทะเว้ยต้องปะทะไอ้หมอเนี่ย เดี๋ยว spot ให้นายยิงตรงนั้นเลย นายจอดยิงเลยเพื่อน reload ไปชุดหนึ่ง โอ้โหติดไฟ กระเด้ง อย่าผมจะไม่เปิดข้างให้คุณเด็ดขาดจริงๆปืนกระสุนเจาะเกราะเขาดีมากเลยนะ แบบโหดเลยอ่ะ พอน เฮ้ยเอฟเชแมนยิงไม่ได้แล้วอ่ะ ผมต้องดับไฟแล้วอ่ะ โอเค 7,000 เดี๋ยวขออีกชุดหนึ่งจมเลย <laughs> เอ้า ยามาโตะเอาไปกินเรียบร้อย ตรงนั้นเหลือใครชิมะ เหลือใครอีกลำวะ ยามาโตะอยู่ไกลๆนู่นนะ ผมว่าเสร็จชิมะฝั่งเราแน่เลย ชิมะลำนี้แบบโคตรมีประสบการณ์อะ เตือนจริง เรารอซีวี spot แล้วก็ ยิงโดนสักนัดก็ได้แล้ว แต่ตอนนี้ผมพอใจกับ damage แล้วก็ kill แล้วแหละ สบายใจแล้ว โอเคไหนดูดิอุ้ยเกียร์ถอยด้วย ไป ดูกระสุนดิ กำลังเดินทางครับกระสุนจะตกในอีก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 กูนับไม่ทัน ได้มาหมื่นกว่าใช่ไหม ไปชุดหนึ่งอู้ภูเขาเหล่ากา โอ้อันนี้ไม่โดนว่ะ จบเกมแล้วเนี่ยโตปิโดชิมะไปแล้ว เรียบร้อย1ลูก2ลูก3ลูกจมโอ้โหปรบมือให้กับชิมะลำนี้เลยครับ ข้าน้อยขอคารวะ โอเคในเกมสุดท้ายได้เงินมา 460,000 damage 170,000คะแนนแบตเทม 2,057 เห็นไหมชิมะโหดจริงเอาไปเลย โจมไปกี่ลำ3ลำใช่ไหมโอเคไป3กะโหลก โอเคเรียบร้อยโอเคไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับ